ชื่ออานะคะก็ตอนนี้ทำงานอยู่เกี่ยวกับแวดวงทางการเงิน
เหตุผลที่เลือกซื้อบ้านหลังแรกกับ Land and House
ก็คืออยากได้บ้านบ้านเดี่ยวที่มีบริเวณ แล้วก็สภาพแวดล้อมที่เงียบสงบนะคะ เพราะว่าเราทำงานอยู่เนี่ยก็เจอความวุ่นวายมามากพอแล้วนะคะ ก็เข้ามาในบ้านปุ๊บเนี่ยการพักผ่อนคือสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ เราก็ค่อนข้างเชื่อมั่นใน Land and House ว่าคือบ้านที่ Land and House สร้างเนี่ยค่อนข้างจะที่จะมีประสิทธิภาพ After Service เนี่ยดีมากค่ะ มีรอยร้าวเล็กๆ น้อยๆ โทรไปแบบ call center อะค่ะ เร็วมากแล้วแบบติดต่อว่า เอ๊ะจะให้เราไปพบได้เลยไหมคะพรุ่งนี้ หรือถ้าเราไม่ว่างเราก็เอาเวลาที่เราสะดวกมาตรงเวลาแล้วก็ทำให้เราแบบเต็มที่โดยที่แบบไม่มีข้อโต้แย้งว่า อันนี้ไม่ใช่ความผิดเรานะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความประทับใจแรกกับ Land and House
การรักษาความปลอดภัยเข้าหมู่บ้านมาเนี่ยถ้าไม่ใช่ลูกบ้านเนี่ยรปภค่อนข้างที่จะแบบ strict มาก ตะโกนเลขทะเบียนเสียงดังเพื่ออัด record หรือว่าไม่รู้ว่าบ้านเลขที่อะไรก็จะปั่นจักรยานตามอันนี้คือแบบประทับใจมาก
เชิญชวนมาเป็นเพื่อนบ้านกับ Land and House
ก็อยากจะชวนคนที่กำลังตัดสินใจซื้อบ้านนะคะ อยากให้เข้ามาอยู่กันที่นี่มาเป็นเพื่อนบ้านของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่หมู่บ้านนี้ก็ได้ หมู่บ้านชัยพฤกษ์รามอินทรานะคะ หรือว่าจะเป็นหมู่บ้านอื่นของ Land and House นะคะ เชื่อว่าทุกคนคงประทับใจกับสิ่งที่ตัดสินใจลงไปอะค่ะ ยิ่งยิ่งเฉพาะที่หมู่บ้านชัยพฤกษ์นะคะ Land and House ควรจะเป็น ก็อยากจะแนะนำนะคะว่าบ้าน <laughs> โทษค่ะ